Tray table is stowed.
สวัสดีครับ
The window shade is open,
พบกับผมครับบ่าวสกลคนสว่างครับผม
and refrain from using the lavatories during this flight.
สำหรับคลิป นี้นะครับผมได้ถ่ายไว้นะครับ
Thank you.
ตอนมาจากประเทศอิสราเอลพี่น้องนะครับคลิปนี้ถ่ายไว้วันที่ 30 ธันวาคมนะครับ 2565 พี่น้องนะครับ ตอนนี้ ภาพที่พี่น้องได้เห็นก็คือ ตอนนี้ผมอยู่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็โอ้มีเรื่องราวหลายๆอย่างพี่น้องนะครับ1นะครับกระเป๋าเดินทางผมนะครับกระเป๋าเดินทางผมที่เอามาจากประเทศอิสราเอลนะครับผมไม่ได้เอามาเลย เพราะหยังเพราะว่า ผมให้ภรรยาจองตั๋วไว้นะครับมันเหลืออีกประมาณ30นาทีนะครับผมสิตกเครื่องนะครับผมก็เลยยอมทิ้งกระเป๋านะครับณปัจจุบันนี้นะครับณปัจจุบันนี้ ผ่านมาประมาณ 16-17 มื้อแล้วนะครับผมก็ยังบ่ได้กระเป๋าเลย ผมว่าจะโทรไปติดต่ออยู่นะครับโทรไปติดต่ออยู่สนามบินสุวรรณภูมิอยู่ว่ากระเป๋าเดินทางมา วันที่เท่านี้ไฟนี้เวลานี้ยังเหลือบ่นะครับผมก็อยากได้หลายๆอย่างนะครับที่เอามาจากประเทศอิสราเอลนะครับบ่ได้เอามาเลยนะครับ แล้วก็เอามาบัดนี้มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องนะครับถ่ายไว้นะครับบรรยากาศกะสิดีอยู่เด้นะครับขึ้นเครื่องบินนะครับโอ้ยอยากฮอดบ้านแฮงนะครับกระเป๋าเดินทางจากอิสราเอลก็บ่เอามาเลยนะครับมาเบิ่งตอนเครื่องขึ้นพี่น้องบัดนี้ครับผม ตอนนี้เครื่องกำลัง เดินทางไปนะครับ ออกจาก รันเวย์มานะครับกะสิไปบินนะครับไปหารันเวย์ขึ้นบินนะครับกะสิมีเครื่องบินตามหลังมาหลายๆลำนะครับตอนนี้ก็คล้ายๆกับ รถนะครับผมเนาะแล่นเอานะครับล้อแล่นเอาผมก็ถ่ายให้เบิ่งนะครับบรรยากาศที่สวยงามนะครับ อย่าเพิ่งไปใส่เด้อพี่น้องนะครับถ้าเบิ่งตอนขึ้นบินนะครับงามแฮงพี่น้อง นี่ถ่ายให้เบิ่งพร้อมนะครับโอ้เห็นฮอดบ้านหลาย มาบัดนี้ตอนนี้กำลังถึงรันเวย์ที่สิขึ้นบินแล้วพี่น้องนะครับ ก็ อันนี้เป็นสนามบินสุวรรณภูมินะครับผมสนามบินสุวรรณภูมินะครับ คันข้างหลังเห็นไหมครับกำลังคานมาน่ะก็คือเครื่องบินด้วยกันนะครับน่าจะเป็นนกแอร์หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้เครื่องเพิ่นกำลังสิ ขึ้นรันเวย์นะครับมารันเวย์แล้วก็เริ่มเร่งเครื่องแล้วนะครับเร่งเครื่องก็สิบินแล้วดิบาดนี่นะครับ พอดีผมก็นั่งอยู่ติดหน้าต่างพอดีพี่น้อง พอได้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวรอเครื่องขึ้นบินขึ้นเทิงๆนะครับบรรยากาศนี้งามดีพี่น้องนะครับตอนนี้ก็กำลัง เริ่มแล้วนะครับเริ่มเครื่องเริ่มเร่งเครื่องแล้วนะครับเริ่มบินขึ้นแล้วนะครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วบัดนี้โอ้ยฮอดอุดรแล้วบัดนี้นะครับไปแล้วพี่น้องอ้าวเร่งขึ้นเร่งขึ้นแล้วบัดนี้เอาจวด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 เอาสิฮอดอุดรแล้วบัดนี้จวดพี่น้องจวดโอ้ยว่าไรบ่าวสกลว่าซั่นอยากฮอดบ้านแล้วนี่ว่าซั่นเอ้ยเว้ากับเงาเจ้าของนี่เอาไปไปไปบัดนี้เอามาพากนิทานพร้อมนี่บัดนี้เอาไป จวดจวดจวดขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยเด้ออย่างปลอดภัยอย่างปลอดภัยนะครับ ข้างๆบ่าวสกลก็มีคนอยู่ดิพี่น้องมีคนอยู่นะครับ กระทายไว้ก็เว้าบ่ได้ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วล้อขึ้นฟ้าแล้วพุ่นนะมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้โอ้ยพุ่นนะอันสีม่วงๆน่ะก็เป็นสนามบินสุวรรณภูมินี่นะพี่น้องนะครับ บรรยากาศสวยงามพี่น้องสวยงามนะครับบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนะครับคลิปนะมีอีกหลายเติบนะครับไว้ให้พี่น้องได้รับชมนะครับคลิปนี้ก็โอ้ยเว้าตกรถจะฮอดบ้านแล้วพี่น้องนะครับ ตัดภาพมากก็ขึ้นสูงจักหน่อยแน่แล้วครับเบิ่ง ครับถนนหนทางนะครับโอ้ยขึ้น เครื่องบินมากอะคิดฮอดบ้านพี่น้องนะครับก็บ่ไปไสอีกละบ่าวสกลก็ได้ก็สิอยู่เฮือนนี่แหละนะครับเอาโอเคครับถ้าใครมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลเด้อครับโอเคครับสวัสดีครับ